สวัสดีค่ะ เด็กๆที่อยู่ทางบ้านแล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ เด็กๆคะมาพบกับคุณครูรัฐอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูรัฐจะพาเด็กๆทำไอศกรีมนมนะคะ แต่ก่อนอื่นเด็กๆต้องเตรียมอะไรคะรู้ไหมคะ จะต้องเตรียมอุปกรณ์ในการทำไอศกรีมนมก่อน แล้วมันมีอะไรบ้างเอ่ย ประเภทที่หนึ่งเลยเด็กๆต้องเตรียมนะคะ นมค่ะที่เป็นส่วนผสมที่สำคัญมาก สอง เกลือสินเธาว์ค่ะ สาม น้ำแข็งค่ะ เด็กๆเตรียมไว้นะคะ เตรียมไว้หรือยัง เรียบร้อยหรือยังคะ เตรียมแล้ว เรามาดูวิธีการทำนมไอศกรีมได้เลยค่ะ
ค่ะ
สตางค์ครับ
วันนี้พวกเราจะมาทำไอติมห้านาท
ห้านาที
เอ่อ ไม่ความพิเศษของมันก็คือ ไม่งอตู้เย็น
ตู้เย็น
อุปกรณ์นะคะอ่า อะไรคือพระเอกของวันนี้
ก็คือน้ำแข็ง อะไรคือนางเอกของอันนี้
ก็คือนม แล้วอะไรคือผู้ช่วยนางเอก เอ้ยไม่ใช่พระเอกล่ะ
ก็คือ คือเกลือ
เดี๋ยวมาทำกันเลย ก่อน ก็คือ เท
เทเกลือลงไปในน้ำแข็งนะครับ
เพื่อเพื่อเกลือจะช่วยในความเย็นของน้ำแข็ง
ไม่ให้ให้ไม่ให้น้ำแข็งละลายง่ายครับ
ไม่ให้น้ำแข็งละลาย ค่อยๆเทลงไป ค่อยๆเทลงไป ให้มันทั่วๆถึงถึงจะได้ ไม่เยอะตรงกลางจะช่วยให้เราเย็นเยอะหน่อย ขอบตรงนี้ด้วย เราต่อไปเราก็จะเอาหม้อใส่ทำไมถึงเป็นหม้อ เพราะว่าหม้อจะช่วยถ่ายเทความเย็น
มันจะถ่ายเท
หรือถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไม่มีก็อาจจะใช้จานกระเบื้องก็ได้ค่ะ จะใส่ แล้วก็เทนมลงไปเลย อืม เทค่อยๆเทลงไป
เอ้ย
บาง
ดึงขึ้นก็ได้
ลืมอ่ะ
ดึงขึ้นง่ายกว่า
อืมได้แล้ว เทลงไปเลยให้หมดเลย
ครึ่งเดียวก่อนก็ได้
อ่า
ครึ่งเดียวก่อน
ครึ่งหนึ่งก่อน โอเค
พอก่อน
หอม หอม คนคนห้าห้าคนให้ขอบขอบของมันเป็นเกล็ดเกล็ดน้ำแข็งให้มันเย็นๆใครให้ตังคนไปก่อน หอม หนึ่งแล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีนะคะช่วยให้ความเย็นคือหมุนเหมือนไอติมโบราณ ไอติมโบราณ นะคะ เฮ้ยเริ่มเริ่มเป็น เย็นนิดนึงแล้ว มาที่คนนั่น สองข้าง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 
ระวังตกโต๊ะนะ อย่าไปไหน
เอ๊ะเดี๋ยวนะเริ่มหรือยังเอ่ย
ย่างคนต่อไปก่อน
คือน้ำแข็งแข็งโป๊กอะว้าวเกิดช่วยได้จริงๆ
อันนี้พอเราคนไปสักระยะหนึ่งมันเริ่มเป็นฟองแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ใกล้ละความจริงเราใกล้ปรากฏแล้ว
อันนี้ข้างตังทำตังได้นะคะ
อันนี้ก็มีว่า
โอ้ยกระเด็น
อ้าวเดี๋ยวเออ
เค็มเค็มเกลือ มือแล้วก็อุ้ยนี่ไงเริ่มแข็งแล้วเห็นไหม เริ่มแข็งแล้วแย่ๆสู้ๆ
โอ้ยชนมาดี
อันนี้ก็ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนี่ยเริ่มเป็นแบบ ครีมครีมนี่เริ่ม
อุ้ยดูสิมันเป็นสีเนี่ย
มา
อ่ะก็สีนี้สิ
หมุนตังหมุนเลยตังหมุนเหมือนนะ
<laughs> ตอนนี้เรามีกิจกรรมใหม่แล้วครับ คือ ฝั่งคนไม่คนแล้วให้ฝั่งหมุนหมุนแทนครับนี่วืด
เอามันเหมือนมันบุบลงไปเลยอะ
น้ำแข็งมันเริ่มละลายแล้วไง นี่ไง ฝั่งฝั่งที่คนก็จะอยู่นิ่งๆแล้วฝั่งหมุนก็เป็นเป็นคนหมุนแทน <laughs> สบายกันจัง ตอนนี้ไอติมของเราก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนี่หน้าตาก็เป็นแบบนี้ คือทำมาสักพักหนึ่งมันก็สุดได้แค่นี้แหละเย็นได้แค่นี้ ทีนี้ความความแตกต่างระหว่างไอติมที่เราทำเองกับไอติมที่ที่เราไปกินที่ร้านอาหารเนี่ย เอ่อมันต่างกันที่ส่วนผสมอย่างของเราเนี่ยคือมันนมอย่างเดียวล้วนๆแต่ว่าไอติมที่เราไปกินที่ร้านอ่ะเขาจะมีส่วนผสมพิเศษอย่างเช่นพวกสารให้ความคงตัวสารเพิ่มความหนืดอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยจะแตกต่างกันไอติมที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ใส่สารอะไรลงไปเพราะฉะนั้นหน้าตามันก็จะประมาณนี้แล้วก็ ละลายมันก็จะละลายเร็วด้วย โอเคเดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันค่ะ ตักเสิร์ฟ
น่าจะทำตอนเย็นนะเนี่ย
นี่
เอาไหมนะใส่อย่างนี้ไปเลย อุ้ยมันจะละลายแล้วว่า
นี่
แล้วถ้าทาไปแช่ตู้เย็นนะแข็งไป
กิ้งกองกลายเป็นว้ายลื่นกลายเป็นก้อนขี้ <laughs> ก้อนขี้หมาโอเค ไปกินกัน ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการชิม ไอติมเริ่มละลายแล้วของกระบัวอ่ะวิจารณ์มาเป็นยังไงบ้างวันนี้
อร่อยมาก
อร่อยหวาน
เค็มไหม ไม่เค็มเค็ม
ไม่เค็ม
เค็มนิดนึง
เค็มนิดนึง
เค็มเพราะว่าเกลือมันตกลงไปทีนี้ข้อควรระวังเวลาเราทำเราต้องระวังเกลือมันตกลงไปในหม้อไม่งั้นมันก็จะเค็มๆแล้วก็พอตั้งทิ้ง
อร่อยสุดยอด
น้ำแข็งตกลงไปด้วยนะครับ
ไว้มันเริ่มละลายแล้วเนี่ยมันเริ่มละลาย
อะไรนี่ไง
อืม แนะนำว่าให้กินในหม้อจะอร่อยกว่ามันก็จะได้ละลายช้า กินไปคนไปโอเคงั้นคลิปนี้
ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
อืม
บ๊ายบายค่ะ
อ่ะเด็กๆขา เด็กๆทำเรียบร้อยหรือยัง ทำเรียบร้อยหรือยังคะไอศกรีมนมแล้วคุณครูรัฐอยากจะเห็นจังเลยว่าเด็กๆทำออกมาเป็นลักษณะยังไง นะคะทำทำตามที่คุณครูได้บอกไหม อ่า เด็กๆในขณะที่ทำเด็กๆต้องอัดวิดีโอให้คุณครูด้วยนะคะ และส่งมาเป็นคลิปสั้นๆนะคะเป็นการส่งงานมาให้คุณครูดูหน่อยนะคะว่าหนูทำไอศกรีมนมได้จริงๆไหมอย่าลืมนะคะให้ส่งมาใต้คลิปที่คุณครูรัฐสอนนะคะเด็กๆส่วนคลิปนี้นะคะ ก็จบลงแล้วเอาไว้คลิปหน้านะคะเด็กๆว่าคุณครูรัฐจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมอะไร ส่วนวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ